พาร์ทฟรีให้ของน้อยจังเลย จะเติมเองก็แพง ร้าน EEEE Store บริการจำหน่ายพาร์ทแบบ gift rate พิเศษ อันนี้หรือว่าอันนี้หรือว่าอันนี้ จะเพชร จะลูกเต๋า จะเทรด จะโซ่ ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาการส่องอัปเดตแมป Anime Defender นะครับในวันที่ 21 ที่กำลังจะมาถึงนะครับ โดยเราจะมาดูในส่วนของ announcement นะครับที่เพิ่งแจ้งเมื่อตอนบ่ายโมง14 นาทีนะครับว่ามีอะไรกันบ้างผมว่าพวกคุณนะครับจะชอบอัปเดตก่อนหน้านี้ของเรานะครับ Hope you guys like นะครับ As promised นะครับ อย่างที่ได้สัญญาไว้เราจะมา discuss กันมาคุยกันเกี่ยวกับตัวอัปเดตนะครับ แล้วก็roadmap กับทุกคนก่อน และนี่คือสิ่งที่เราเตรียมไว้สำหรับอัปเดตหน้านะครับ อันนี้วงเล็บนะครับ We are aiming for the coming weekend. If change, I'll make an announcement about it ก็คือเขาคาดหวังเราก็มุ่งไปว่าจะปล่อยอัปเดตในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ น่าจะวันที่ 21 แต่ว่าถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะมาแจ้งใน announcement อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ here what we have in mind ครับ นี่คือสิ่งที่เรามีในหัวโหวตด้วยนะครับ ให้มาโหวตกันนะครับว่าชอบไหมครับ อย่างแรกคือจะมี portal ใหม่เพิ่มเข้ามาอีก 2 portal นะครับ ตัว Secret Portal 2 ตัวนะครับ โดยที่ตัวละคร Secret Portal ในรอบนี้ครับ จะ slightly more difficult to obtain ครับ ก็คือได้ยากกว่ารอบที่ผ่านมานะครับ โอ้ เราจะมาดูกันดีกว่าว่ามันจะได้ยากขนาดไหนนะครับ ตัวต่อมาเป็น Lucky Ticket แล้วก็ Limited Banner นะครับ Lucky Ticket นะครับ เราอยากจะทำอะไร We want to try something new for this limited banner, just make it fair for everyone who wants to make grind นะครับ ก็คือพวกเขาเนี่ยอยากจะทำอะไรที่มันใหม่ๆนะครับกับตัว limited banner นี้แล้วก็อยากจะให้มันแฟร์สำหรับทุกๆคนนะครับที่อยากที่จะฟาร์มนะครับเพื่อได้มันมา เราจะมีเป็นตัวของ new ticket นะครับ lucky ticket อันเนี้ยจะเป็นไอเทมใหม่นะครับที่สามารถ drop ได้จากการเล่นในหลาย ๆ แบบนะครับ ก็คือเล่นจาก quest ก็ drop นะครับ เล่นจาก Infinite จาก Story แล้วก็จาก Challenge แล้วก็อื่น ๆ นะครับ โดยที่ Lucky Ticket เนี่ยเป็นไอเทมที่ไม่สามารถเทรดได้ครับ ตัวละครใหม่ 5 ตัวครับใน Limited Banner ซึ่ง 1 ตัวเนี่ยจะแทน 1 เกรดนะครับ 1 Rarity ก็มีตัว Rare Epic Legend Mythic แล้วก็ Secret 5 ตัวนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นที่เขา edit เข้ามาเพิ่มนะครับ เพราะก่อนหน้านี้มีคนไปคอมเมนต์นะครับ แล้วเขาก็อยากใช้ไอเดียนี้นะครับ ก็คือตัวของจะมีการ limit นะครับจำนวน gem นะครับที่สามารถในการเปลี่ยนเป็นตัว ticket ได้นะครับ เราจะคิดตาม rate ของตัวเกมเองครับ เดี๋ยวเขาจะคิดเป็น conversion rate ออกมานะครับ ว่าจะแลกเปลี่ยนด้วยอัตราเท่าไหร่นะครับ ตัว limited banner เนี่ยจะสุ่มโดยการใช้ lucky ticket นะครับ แล้วก็ตัว limited เนี่ยจะมี โอ้คูณ2 mythical chance คูณ3 secret chance แล้วก็ secret pity ก็คือถ้าเราสุ่มตัวนี้เนี่ยจะมีโอกาสคูณ2นะครับที่เราจะได้ตัว mythic ครับแล้วก็มีโอกาสคูณ3นะครับที่เราจะได้ตัว secret โดยที่ตัว secret เนี่ยจะมีการันตีด้วยนะครับ เพราะว่ามันใช้เป็นไอเทมใหม่นะไม่ได้ใช้เป็นเพชรเหมือนเดิมงออันนี้ถือว่าโอเคเลยครับ ตัว limited banner นี้เนี่ยครับจะอยู่ทั้งหมด 21 วัน แล้วก็ตัว limited ทั้งหมดในนี้จะสามารถเทรดได้ครับหลังจากตัวตู้หมดแล้ว VIP Game Pass นะครับจะได้ลดราคา 25%นะครับจากตัวนี้ โอ้ถือว่าค่อนข้างเจ๋งเลยครับสำหรับตัว Limited รอบนี้ มีเป็น ticket ใหม่ครับที่เราต้องฟาร์มนะครับเพื่อจะได้นะครับ เราก็เอาเพชรแลกนะครับ แต่ว่าจะมี rate ที่อัตราส่วนที่ทำให้แบบเพชรมันแลกได้ยากกว่าแพงกว่าที่เราจะไปลงไปเล่นเองครับ ก็เป็นการตัดสินใจครับสำหรับคนที่มีเพชรเยอะๆ ก็เรามาดูอันนี้ต่อไปเลยครับ อันนี้เป็นใน patch เนี่ยเขากล่าวว่าเขาจะ มา buff ตัวของ Cursed Knight นะครับหรือคืออีกิทเราก็รอดูนะครับว่าจะเป็น buff อะไร ที่เหลือจะเป็นโพลนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปเลย ส่วนนี้นะครับที่เขา edit เข้าไปเพิ่มที่ผมพูดไปก่อนในนี้ว่าเอาเพชรมาแลกนะครับ ก็คือเขาน่ะไปเห็นตัวของแชทนะครับที่พูดคุยเกี่ยวกับว่าการเอา save gem นะครับหรือการเก็บ gem ไว้เยอะเนี่ยเราก็มาเปิดตัว limited banner นะครับ What if in addition to lucky ticket you could cover limited amount of gem to lucky ticket per day based on conversion rate, so you can still use your stock gem นะครับ but it might cost than prior guiding อันนี้นะครับสรุปก็คือ คิดยังไงครับ ถ้าเกิดว่าจะใช้เป็นเพชรนะครับแลกเป็นตัว ticket ได้ครับ แต่ว่าตัวเพชรเนี่ยจะมีการแลกได้จำกัดต่อวัน แล้วก็ตัวเพชรเนี่ยจะใช้จำนวน rate นะครับที่ค่อนข้างสูงเลยในการแลกเป็น ticket นะครับ แต่ว่าจะสูงกว่าการที่เราไปนั่งเล่นเองนะครับ ถือว่าโอเคไหม แต่ว่าสำหรับคนที่มีเยอะๆเนี่ยมันก็สามารถแลกมาเปิดต่อวันได้นะครับ เป็นแล้วแต่การตัดสินใจนะครับ ถือว่าอันนี้ก็โอเคนะครับ มันก็ช่วยสำหรับคนที่เก็บฟาร์มเพชรอะไรเงี้ยไว้มาเปิดเนี่ยครับ ก็อย่างน้อยก็มีoption ในการใช้เพชรแลกนะครับ ต่อมาครับ อันนี้เป็นข้อสรุปทั้งหมดครับของ Lucky Ticket นะครับ Lucky Ticket drop จากเหมือนเดิมเลย drop จาก Quest drop จาก Infinite drop จาก Story drop จาก Challenge Lucky Ticket เทรดไม่ได้นะครับ แล้วก็เอา gem ไปแลกได้ แต่ว่ามี rate การแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จำกัดต่อวัน ตัว Limited Banner นะครับ ใช้ Lucky Ticket สุ่มเท่านั้น เราก็จะมีลดราคาให้กับตัวของ VIP ด้วยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นลดราคาการแลกเปลี่ยนก็ได้ครับ หรือว่าตั๋วที่ใช้ในการสุ่มเนี่ยอาจจะมียอดที่ใช้น้อยกว่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูในเกมกันอีกทีนึงนะครับ มีคูณ2 Mythic คูณ3 Secret แล้วก็มีการันตี Secret แล้วก็ต่อมาเป็นในส่วนของข้อดีข้อเสียนะครับ อันนี้ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขียนไว้เองเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ เราไปดูข้อดีกัน ก็อย่างแรกก็คือผู้เล่นสาย grind นะครับ หรือว่า F2P ก็ตามเนี่ยจะได้ผลประโยชน์ในส่วนของอัปเดตนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นผู้เล่นอยู่แล้วเนี่ยยังไงที่เล่นเกมเนี่ยยังไงก็จะได้ของแน่นอนนะครับ แล้วก็ fair chance to get better unit during the limited banner duration นะครับ แล้วก็มันแฟร์ขึ้นนะครับที่เราจะได้ตัว limited นะครับในช่วงระยะเวลาของอีเวนต์ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้สต็อกเพชรนะครับ แต่ว่าคนที่ไปเล่นมาเนี่ยก็มี ticket นะครับมาสุ่มเหมือนกันถือว่ามันค่อนข้างแฟร์ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของเพชรที่เฟ้อจากการที่ใช้รหัสปั๊มนะครับ ก็อันนี้ก็จะช่วยนะครับ เพราะว่า ticket เนี่ยได้จากการเล่นเท่านั้นนะครับ Create space to spend a lot of gem to control the current inflation ครับแล้วเป็นพื้นที่นะครับที่เขาอยากจะควบคุมในส่วนของเพชรนะครับ ไม่ให้มันเฟ้อไปมากกว่านี้นะครับ แล้วก็มีหลากหลายทางนะครับในการที่จะเล่นแล้ว drop ตัว Lucky อันนี้นะครับ เรามา Lucky Ticket เนี่ยเอามาสุ่ม แล้วก็ if you have gem save up ครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเพชรเก็บไว้นะครับ เราสามารถฟาร์มนะครับ เพื่อได้unit ดีๆได้ Con นะครับ หรือว่าข้อเสียนั่นเอง โดยที่ข้อเสียเนี่ยครับเขาจะ list ไว้ประมาณว่า อย่างแรกเลย มันเปลี่ยนรูปแบบของ Limited Banner ที่เคยเป็นทั้งหมดนะครับ แล้วก็ มันไม่สามารถแบบทุ่มเพชรทั้งหมดที่ฟาร์มมาอย่างเงี้ยในการเปิด Limited Banner แล้วก็ได้ทุกอย่างเลยนะครับ เหมือน Limited ที่ผ่านๆมา ถ้าไม่อยาก grind ก็ต้องใช้เพชรเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นโหวตนะครับว่าถูกใจกับอันนี้ไหม ก็ทุกคนที่เห็นนะครับกับตัวอัปเดตอันหน้าว่ามันน่าสนใจไหมที่แบบว่าเรา ถ้าเราจะเปิดตู้เนี่ยน้องฟาร์มของมาเปิดตู้แล้ว แล้วก็ใช้เพชรเนี่ยมาทุ่มเปิดไม่ได้ แต่ว่าตัวไอ้ Lucky Ticket นะครับ เราต้องมาดูอีกทีครับว่ามันจะเป็นเหมือนรอบที่แล้วไหมที่แบบ Divine Switch นะครับ ต้องไปฟาร์มเอานะครับ ไม่ใช่ใช้เพชรเปิดนะครับ ใช้ฟาร์มเอาเหมือนเดิมเลย คล้ายๆเหตุการณ์นี้เลย เอามาฟาร์มแล้วก็เอามาเปิดตู้ แต่ว่าไอ้ตัว Wish รอบที่แล้วเนี่ยมัน drop แค่เฉพาะโหมด Top Mirror ไง แต่รอบนี้คือ drop จากรายได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยขายด้วย Robux เหมือนเดิมอ่ะ มันน่าจะขายด้วย Robux อยู่แล้วตัว Lucky Ticket แต่ว่าถ้ามัน drop โอกาส drop ตัว Lucky Ticket เนี่ยมันยากเหมือนรอบที่แล้วที่ DY Wish ด้วยตัว Wish ธรรมดาเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันมีปัญหาใช่ไหมครับ ที่แบบ drop ยากมาก 1% โอเวอร์มากนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นอีกรอบก็ทุกคนอาจจะรุมเลิกเล่นเกมนี้เลยก็ได้ครับ ก็ลองดูครับว่า rate ที่เขาจะปรับในการ drop ตัว Lucky Ticket เนี่ยครับหรือว่า rate อัตราแลกเปลี่ยนเพชรเนี่ยถ้ามันไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่เนี่ยก็จะเป็นจุดอ่อนทั้งหมดของอัปเดตนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับตัวอัปเดตหน้าที่จะเข้ามาทุกคนที่หนึ่งไงครับสำหรับคลิปนี้คงมีมานี้ครับคุณรับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับบ๊ายบาย